วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับงูยักษ์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่มีขนาดยาวถึง สิบห้า เมตร หรือว่างูยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกเคยรู้จักมา งูตัวนี้มีชื่อว่าไททันโอโบอา ไททันโอโบอาเป็นงูยักษ์ดึกดำบรรพ์ชนิดหนึ่ง ซึ่งมีความใกล้เคียงกับงูอนาคอนดาในยุคปัจจุบัน มันมีชีวิตอยู่ในยุคพาลีโอซีน เมื่อประมาณ ห้าสิบแปดถึงหกสิบสี่ ล้านปีที่แล้ว การค้นพบของไททันโอโบอา ซากฟอสซิลของไททันโอโบอาถูกค้นพบครั้งแรกเมื่อปี สองพันเจ็ด ในประเทศโคลอมเบีย พบว่ามันมีความยาวประมาณ สิบถึงสิบสาม เมตร แต่เป็นไปได้ว่ามันอาจมีขนาดใหญ่ถึง สิบห้า เมตร โดยเฉพาะในงูตัวเมียที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวผู้ และมีน้ำหนักได้มากถึง สองจุดหก ตัน อาหารหลักของมันในช่วงนั้นคือจระเข้โบราณ เต่ายักษ์ และปลาขนาดใหญ่ นักวิทยาศาสตร์คาดว่ามันน่าจะไม่ต่างจากงูอนาคอนดา โดยมันคงใช้เวลาส่วนใหญ่ในน้ำ และคอยซุ่มโจมตีเหยื่อของมันจากใต้น้ำ แหล่งที่อยู่อาศัยของมันนั้นพบในเขตอเมริกาใต้ ซึ่งในช่วงเวลานั้นสภาพอากาศก็เป็นป่าดิบชื้นไม่ต่างจากปัจจุบัน โดยอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบสองถึงสี่สิบ องศา ซึ่งเหมาะกับสัตว์เลือดเย็นอย่างยิ่ง ถึงแม้ว่าพวกมันจะสูญพันธุ์ไปแล้ว แต่ก็ไม่แน่ว่าพวกมันอาจจะยังมีหลงเหลืออยู่ เพราะในตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมาในป่าอเมซอนมีรายงานการพบเจองูอนาคอนดาที่มีขนาดใหญ่มากๆหลายครั้งในรอบร้อยปีที่ผ่านมา และยังมีการพบรอยทางของงูยักษ์ที่มีความกว้างเท่าล้อรถยนต์ แต่ก็ไม่แปลกสำหรับป่าที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดในโลก และยังมีหลายจุดที่แทบยังไม่เคยมีใครเข้าไปมาก่อน เป็นไปได้ว่าในหนองบึงลึกเข้าไป ในจุดที่คนยังเข้าไปไม่ถึง ไททันโอโบอาอาจจะยังมีชีวิตอยู่ และซุ่มซ่อนอยู่ในแหล่งน้ำเพื่อรอคอยเหยื่อที่เคราะห์ร้ายก็เป็นได้